สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับแอมอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้แอมไม่ได้มาคนเดียวมากับแฟนด้วย <laughs> ไม่ใช่นะคะ วันนี้แอมพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาอยู่ในงานเปิดตัวโทรศัพท์มือถือของทาง Sony นั่นเองนะคะ เป็น Sony Xperia Xz Premium นั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นยังไงบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะพาเพื่อนๆมาอยู่ที่โซนแรกนะคะ เพราะว่าเนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้เห็นในเรื่องของสีสันของตัวนี้นะคะ เพราะว่าหน้าจอของตัวนี้เนี่ยความละเอียดสูงถึงระดับ 4K แบบ HDR เลยนะคะ แล้วมันแตกต่างกว่าโทรศัพท์ปกติยังไงนะคะ นั้นให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่า contrast ต่างๆนะคะ รวมทั้งสีแล้วก็detail ต่างๆเนี่ยดีขึ้นนะคะ ภาพสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ดูเวลาดู YouTube เนี่ยมันก็จะแบบเต็มตาเต็มจอมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบดู YouTube เนี่ยแอมรับรองว่าต้องชอบมากๆแน่นอนนะคะ แล้วนอกจากในเรื่องของหน้าจอนะคะ 5.5 นิ้วที่เป็นจอแบบ 4K แล้วนะคะ ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยก็สวยมากนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นกระจกทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ อันนี้ให้ดูด้านข้าง <laughs> นะคะ ตัวเครื่องเป็นกระจกทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น Gorilla Glass ข้างหลังก็เป็น Gorilla Glass เช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความแข็งแรงเนี่ยแข็งแรงทนทานอยู่แล้ว ดีไซน์ก็แบบพรีเมียมมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมี 2 สีด้วยกันนะคะ เป็นสีโคมแล้วก็สีดำนะคะ แบบที่แอมถืออยู่ในมืออย่างนี้นั่นเอง สำหรับสเปคเองนะคะก็ต้องบอกว่าแรงเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเที่ยวนี้เนี่ยมีการใช้ CPU เป็น CPU Snapdragon 835 นะคะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมาพร้อมกับ RAM 4 GB ส่วนหน่วยความจำภายในตัวนี้นะคะ ให้มา 64 รองรับ SD card นะคะอยู่ตรงนี้นะคะใส่ได้ทั้งหมด 256 GB นั่นเองนะคะ ในเรื่องสเปคเนี่ยที่แรงแล้วตัวกล้องเองก็เจ๋งเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยตัวกล้องเนี่ยเขาก็จะมีเทคโนโลยีที่เป็น iMotion นะคะ ที่ตัวนี้นะคะสามารถถ่าย Super Slowmotion ได้นะคะ ถ่ายได้แบบ slow มากๆนะคะ อยู่ที่ระดับ 960 เฟรมต่อวินาทีเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีแบบเทคโนโลยีอย่างเช่น Predict Capture นะคะ ก็คือการจับภาพไปก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์อีกด้วยซ้ำนะคะ อย่างเช่นเพื่อนๆเนี่ยอยากถ่ายวัตถุที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่สักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็หยิบขึ้นมาเนี่ยบางทีเนี่ยกดชัตเตอร์เนี่ยมันก็ช้าไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าตัว Sony Xperia Xz Premium เนี่ยเขาจะรู้นะคะว่าวัตถุนี้เนี่ยเป็นวัตถุที่เคลื่อนไหวก็จะทำการกดชัตเตอร์ไปก่อนนะคะทำให้เราเนี่ยไม่พลาดใน moment ต่างๆ นั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากตัว Xperia Xz Premium ที่เปิดตัวในงานนี้นะคะ ก็ยังมี XA1 Ultra เปิดตัวในงานด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นโทรศัพท์มือถือขนาดหน้าจอ 6 นิ้วเลยนะคะ ใครที่ชอบจอใหญ่เนี่ยโอ้โหจุใจแน่นอน แล้วก็เป็นสายกล้องนะคะ ใครที่ชอบเล่นกล้องนะคะ ตัวนี้รับรองว่าสะใจนะคะ เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยจัดเต็มมากๆนะคะ ความละเอียดของตัวกล้องนะคะก็จะอยู่ที่ 23 ล้านพิกเซลเลยทีเดียวนะคะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะคะ ตัวนี้มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีดำ สีขาว สีชมพู แล้วก็สีทองสำหรับราคานะคะที่เปิดตัวภายในงานนะคะของ Sony Xperia Xz Premium ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 25,990 นะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถทำการ Pre-order ได้ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 22 มิถุนายนนั่นเองนะคะ ใครที่ Pre-order มาก่อนเนี่ยก็จะได้รับนะคะเป็น gift set Premium ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไม่ได้ Pre-order ไปก่อนนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถซื้อกันได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ และสำหรับราคานะคะของตัว XA1 Ultra นะคะ ตัวนี้ราคาเปิดตัวภายในงานนะคะ จะอยู่ที่ 13,990 บาทนะคะ แล้วก็สามารถซื้อกันได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่อยากได้นะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้ก็ pre-order กันไปก่อนเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าของแถมเนี่ยเจ๋งจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Flash Drive OTG นะคะ แท่นชาร์จ หรือว่าเป็น cover ที่เอาไว้ตั้งนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับตัว Sony Xperia Xz Premium รุ่นนี้นะคะ รวมทั้งตัว Sony Xperia XA1 Ultra ด้วยนะคะ ที่แอมนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะคะ ทั้งภาพบรรยากาศแล้วก็ตัวเครื่องนะคะ ให้ได้เห็นกันอย่างนี้นี่เองนะคะสำหรับรีวิวฉบับเต็มนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะอดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะรับรองว่าเดี๋ยวได้ชมกันแน่นอนนะคะ ใน channel ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้แอมแล้วก็พี่ชอนสุดหล่อนะคะ จะต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ channel ของเราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ